สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม NPGM CNX วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ เวอร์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  ที่ Hive กันนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ Hive นะ เราก็โอ้ รู้สึกอะ เราจะเล่น R สวยขึ้นเยอะเลย อืม เอาอะไรดี ซ่อนแอบสิ่งของแล้วกัน ว้าว อัปเดต อัปเดต เอาอะไรดีไชน่าแล้วกัน ใครโดดขึ้นได้บ้าง บอกเรามาหน่อย เรา โอ้ เราเป็นตัวอะไรดี เราเป็นโอคลิฟละกัน ด่านนี้ ชอบเฮ้ยได้อยู่ซ่อน ซ่อนเนียนเนียน ได้อยู่วันเฮ้ย เนียนเนียน แต่มัน ตรงนี้ละกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จะได้ไหมเนี่ย อือหือเห็นเขาวิ่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียวเสียวเสียวจริงๆขนลุกเลย <laughs> โอ้จนขนลุกเลยแล้วเนี่ยกู โอ้ my god โอ้มีคนมาแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้รอแป๊บหนึ่งนะ หน้าต่าง
เท่าไหร่ครับผม อะไร สิบสองบาท เข้าใจเออ อ้าวสาวน้อยต้องบริการมาด้วยนะไหนไอ้แขวนเหรอไอ้แขวนเบอร์อะไร อ่ะไอ้บอลมา ไปไปแพะ ไปสอนหนังสือน้องไปเพื่อการขนม อ๋อไปสอนหนังสือเด็กอนุบาลโอ้ย
เฮ้ยเนียนอยู่ตอนนี้เนียนอยู่ โอ้โห โอเคเรายังเนียนอยู่ เรายังเนียนอยู่ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเนียนอยู่ เนียนอยู่ อีกสองนาทีครับ อีกสองนาที ขอเนียนๆไว้ถือมีดดาบไว้แล้วกัน อุ้ย ไอ้เฟอร์แนนซ์มาไม่เอาไม่เอาไม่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  ไปเลย อีเฟอร์แนนซ์ไปไกลกูเลย เฮ้ยมันจะเห็นเห็นไหมว่าเราอยู่ตรงเนี้ย โอเคอยู่ตรงนี้แล้วกัน เนียนๆไว้เนียนๆไว้เออ เฮ้ยอยู่ตรงนี้มันไม่เนียนหรอ เสียวนิดนึง สามสองหนึ่ง ศูนย์ ห้าแปดห้าเจ็ดห้าหกห้าห้าห้าสี่โอ้โหโดนวิ่งตามเป็นหมู่เลยหมู่คณะเลยนะเนี่ย สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่โอ้ฝนตกด้วย สามแปด สามเจ็ด สามหก เรายังย่ออยู่ สี่ สามสาม รอดไหม คิดว่ารอดไหมท่านผู้ชม รอด รอด รอดสายตาพวกเขาได้แน่นอน วิววิว ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ ชนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่รอดครับ ยังอยู่รอด โดดด้วย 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 เรา เราต้องโดด เพราะเรา ไอ้นั้นทำไม เอาด่าน อ่า ออฟฟิศ ออฟฟิศละกัน ปิ้ว มารอตรงกลางนี้ หนึ่ง ศูนย์ hospital เลย เด้อ hospital เราต้องเอาแล้ว เอา เอ่อ ควอดละกัน อยากสนุกกับชีวิตไหมครับ โอ้ ต้องเอาควอด ควอดเราต้องขึ้นชั้นสอง แต่ใบไม้นี้ของผมมันเนียนนะ ผมจะลองเอา ควอดซึน ควอดซึน ต้องเนียน ย่อ อย่ามา อย่ามา ไม่เนียนเว้ยเฮ้ย เนียน ห้องนี้เนียน ขอให้มันเนียนเถอะ เฮ้ย เนียน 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 ให้ขอใช้ ขอแบบ ปุ่ม เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปดูกันว่าฝนตก เดี๋ยว โอเค ฝนตกนะครับ เฮ้ย ตึกตึกตึก มันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ชั้นล่างแหละ มันไม่กล้าขึ้นมาด้านบนหรือเปล่า แต่มันอาจจะมามั้ง เขาอะ ไม่ใช่มัน ถ้าเราเอาใบไม้มันน่าจะเนียนกว่านี้แหละมั้ง จริง ซ่อนใบไม้นี่เนียน ผมอะ Hospital นี่นะ ผมแนะนำนะ ถ้าใครจะมาเล่น Hide นะ แบบเล่นซ่อนแอบนะ ก็ด่าน Hospital ให้เอาใบไม้ มันจะเนียน เพราะมันบางอันมันจะเป็นใบใบไม้ไม่เหมือนกัน แต่ของผมมันเป็นแบบนั้นไงมันเนียนหมดเลยไง มันเหมือนกันหมดเลย ฮะ เฮ้ย มันมาว่ะ อีห่านี่ด้วย มึงเนาะ มึงเนาะ นั่นไง ไม่เนียน เฮ้ย เราเห็นอยู่ เห็นไหม ไม่ไม่ไม่ มันเป็นไม้ เป็นไม้ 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 เฮ้ย จำได้นะ ห้องมันมีไม้อยู่ เฮ้ย ถ้ามันเป็นกระจกได้นี่ เป็นตั้งนานแล้วนะเนี่ย ว่ามันจะไปห้องแรกหรือเปล่า ไปตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ด้วยนี่ น่าจะตายไปแล้วแหละ จริงๆ ไม้ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ถ้ามันยังอยู่นะ มันคงขนลุกอยู่อะตอนเนี้ย <laughs> เหนื่อยจริงๆ ตามมันนะตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง yes ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว มันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าทำไมหาไม่เจอ อืม ทำไปซ่อนเนียนเชียว ใบไม้เหลืออันเดียวใช่ไหมเนี่ย ฉันรู้นะว่าเจ้าซ่อนอยู่แถวๆไหนอ่ะ เจ้าซ่อนอยู่แถวๆด้านนอกนี่แหละ เอานึกว่าซ่อนอยู่ตรงนี้ โต๊ะคาบใบไม้ด้วยเนาะ ถ้าเป็นเรานะเนี่ย เราจะแบบ เนี่ย ตอน เห็น เอ้าโดดไม่ได้เหรอ เราก็จะได้แค่นั้นนะ โดดได้ไหมเนี่ย ได้นะ เออ เฮ้ยทำไมเราไม่เห็น เราแอบอยู่ตรงนี้มั้ง <laughs> ยี่สิบนาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งนะฮะ สักตราตราตราไม่ใช่ตาไม่ใช่ตา ตราไม่ <laughs> ตาไม่ใช่ตรา อะไรของเราเนี่ย เอาเท้าอันนี้แล้วกัน ผมคิดว่าเอาใบไม้นี่จะเนียนสุดแล้วนะ อ่านี่ไงที่ผมเลือกอ่ะ เฮ้ยอะไรวะแป๊บนึงนะ จิอ๋อจุกบ็อก เราเอาใบไม้เนาะไม่รู้จะรากหรือยาก เฮ้ย <laughs> ด่านนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ยาก เนียนอยู่แล้วที่เดิม สุขสวัสดิ์ณอเมริกา เรียบร้อย อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ขุดบันไดได้ไหมเนี่ย ไอ้นั้นมันแย่งที่เราอะ แต่มันอาจจะเนียนอยู่นะ ของเราก็เนียนไปด้วย มั้ง ถ้าเรามีผูนะ <laughs> มีปีกด้วย หมดตรงนี้ง่าย ตัวไอ้นั่นสิ เนียนอยู่นะเพื่อน รอนะสี่นาที มันอาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมแต่ผมมานะโอ้โหไอเอ็นวิวนี่ก็วิ่งไปวิ่งมา ไปซื้ออะไรกินก่อนนะท่านผู้ชม ถึงไหนแล้วเอ่ยถึงไหนแล้วเอ่ยโอ้โดนตี มาตอนผมโดนตีพอดีอะ ถึงเวลา จบคลิปนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผม เอ็น พี Gamer C เอ้ย NPGM CNX ก็ลาท่านผู้ชมท่านไปก่อนแล้วนะ มันต้องแบบ ปรับเปลี่ยนมุมมองสักนิดนึง <laughs> มันต้องปรับเปลี่ยนด้วยเหรออะไรเงี้ย แล้ว ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว เดินถอยหลังก่อน <laughs> โอ้เดินแบบนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือเดินไปด้านหน้าใช่ไหม เดินเดินเอาอันนี้ถอยหลัง เดินด้านหน้าก็ตรงนี้โอ้ย โอเค เปลี่ยนมุมมองกลับแล้วกัน เล่นแบบทางนี้ไม่ค่อยชิน อ่ะ แล้วก็อย่าลืม <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้